ไม้ฮวงหัวลี่ อันนี้โตเป็น พบกับวิเศษศิลป์เช่นเคยวันนี้เกษตร จี เอ พี ไฟ พาพี่น้องมาพบกับ ต้นไม้ฮวงหัวลี่ปลูกเพื่อการส่งออกช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เพื่อการส่งออกนั้นจะประสบปัญหาเรื่องแมลงเจาะลำต้นแล้วก็แมลงเจาะใบนะครับเจอหนอนเจอเพี้ยแป้งเจอลายแดงนะครับแล้วก็ด้วยภูมิอากาศที่เกิดการร้อนจัดหนาวจัดเย็นจัดอย่างเงี้ยครับต้นไม้ของเราก็จะอาจจะเกิดการช็อกได้ถ้าเป็นระบบรากช่วงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเอ่อโคนโคนโคนรากเนี่ยครับอาจจะเน่านะครับหรือว่าอาจจะมีเชื้อรามีอะไรไปเจาะลำต้นได้เพราะนะฝนตกชื้นนะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะ ที ดี Glow ที ดี Glow นี่ช่วยอะไรครับสารละลายแร่ภูเขาไฟ นะครับตัวนี้ นะ ตัวนี้ จะเป็นตัวช่วยป้องกันแมลงทั้งหมดเลยนะครับทั้งภูมิอากาศนะครับแล้วก็ทั้งแมลง กินใบหนอนเจาะลำต้นบริเวณรากพืช ตัวนี้นะครับ ที ดี Glow นะครับหลังจากที่เราป้องกันแมลง ให้กับต้นไม้ของเราแล้วนะครับเราก็ต้องมาเพิ่มศักยภาพนะฮะที่จะให้ต้นไม้นี้ออกดอกออกยอดแตกใบใหม่ขึ้นมาให้สวยงามแล้วให้ เพิ่มประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตเราก็ต้องมาใช้ตัว ที ดี Amino Plus ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะมีเอนไซม์อยู่สามชนิดนะครับเช่นยีสต์แล้วก็แลคโตบาซิลลัสแล้วก็แบคทีเรียนัตโตนะครับสามตัวนี้จะช่วยเพิ่มผลิตต่อยอดต่อใบต่อผลได้นะครับตัวนี้อ่ะทีนี้วิธีการที่เราจะเอาไปฉีดพ่นให้กับต้นไม้ของเรานะครับมันก็จะมีสูตรนะครับมีสูตรที่ใส่ตัวนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกมา แบบนี้ นะฮะ ห้าซีซี นะฮะตัวนี้ใส่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแบบนี้นะครับ อ่ะ ที ดี Glow คือตัวนี้นะครับ ที ดี Glow นะครับอ่าสูตรการใส่ก็คือใส่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่าหนึ่งฝาเนี่ยห้าซีซีนะครับ แล้วก็ใส่ไปหนึ่งฝา นะครับหนึ่งฝา ครับ ห้าซีซี เสร็จแล้วนะครับตัว ที ดี Amino Plus ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ใส่ไป ทั้งหมดยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรก็คือ นี่ห้าซีซีนะครับจะต้องใส่ตัวนี้ไปสี่ฝา อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็ คนละลายให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับปิดฝา นะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปพ่นได้เลยนะครับ อ่า
แมลงที่พ่น
ทีนี้วิธีการพ่นนะครับวิธีการพ่นเลยเอา สาธิตตรงนี้เลยนะครับก็คือพ่นข้างบนนะครับข้างบนเนี่ยรอบๆเนี่ยลงไปนะครับแล้วเราก็พ่นข้างล่างนะครับพ่นข้างล่างเนี่ยขึ้นมานะครับขึ้นมา เพราะว่าครับไข่แมลงหรือว่าแมลงต่างๆจะอยู่ใต้ใบก็มีนะครับที่มันไปไข่ไว้แล้วก็ฉีดจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วพวกเพี้ยแป้งลายแดงพวกนี้จะอยู่ตามง่ามนะครับแล้วก็พ่นตามง่ามนี้อีก นะตามง่ามกิ่งไม้ต่างๆนี่ครับตามตามง่ามแบบนี้ ครับ อ่าส่วนพวกที่อยู่ข้างล่างจะเป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราเป็นหอยนะครับที่จะมาคอยกัดกินรากของเราแมลงต่างๆแล้วก็พ่นบริเวณรอบรากด้วยนะครับพ่นวนบริเวณรอบรากนี้ด้วยนะครับป้องกันได้ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็นี่คือนะครับสูตร ของการพ่น และการป้องกันดูแลต้นไม้ของเรา สาระดีๆแบบนี้ติดตามในคลิปหน้าครับ